สวัสดีค่ะ วันนี้KruNunaจะมาพาทุกๆคนทำปกรายงานแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เรามาเริ่มกันจากการเข้าโปรแกรม powerpoint เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยการตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ เราจะเข้าไปที่หัวข้อออกแบบนะคะ แล้วเราก็จะมาที่เลือกขนาดสไลด์นะคะ เราก็จะเลือกตั้งค่าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นแนวตั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเข้าไปที่แทรกค่ะ แล้วเราจะเลือกที่รูปร่างนะคะ แล้วเราก็จะเลือกรูปสี่เหลี่ยมออกมาวาดลงไปเลยค่ะ เราก็จะวาดให้อยู่ตรงช่วงบนของกระดาษนะคะ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ แต่วันนี้KruNunaจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าสีประจำโรงเรียนของKruNunaจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะคะ เราจะเลือกไม่มีเส้นกรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคัดลอกสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มาไว้ที่ด้านล่างของกระดาษอีกหนึ่งรูปค่ะ แล้วเราก็ปรับขนาดให้เล็กลงนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แทรกนะคะ แล้วก็เอารูปสี่เหลี่ยมออกมาอีกหนึ่งรูปนะคะ วาดลงไปเลย แต่รูปนี้นะคะเราจะทำให้เขาเอียงขึ้นไปนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่มรูปเข้าไปในสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ โดยการคลิกขวาแล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงจัดรูปภาพนะคะ เราก็เติมรูปภาพนะคะ โดยการเลือกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ เราก็ insert รูปจากในไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ แล้วรูปภาพที่เราเลือกนะคะ ก็จะออกมาแทนที่รูปสี่เหลี่ยมที่เราได้วาดไว้ตอนแรกค่ะ จากนั้นเราก็ตกแต่งจับหมุนนิดหน่อยเพื่อให้ได้อยู่ในองศาที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดส่วนที่เกินออกมาจากหน้ากระดาษนิดหน่อยนะคะ โดยการที่เราจะเลือกไปที่รูปแบบนะคะ แล้วก็เลือกอครอบตัดนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าความจริงอ่ะเราไม่ตัดก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาปริ้นออกมาแล้วเขาก็จะ ได้ขนาดเท่ากับกระดาษ เอ สี่ เหมือนที่จะอยู่ตัวอย่างจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเติมรูปภาพใส่เจ้าสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ ให้มีสีชมพูเหมือนกันกับด้านบนนะคะ โดยการที่เราจะเข้าไปเติมรูปภาพหรือพื้นผิวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรับให้ด้านบนขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะแทรกรูปลงมาอีกรูปหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ไปแทรกนะคะ รูปร่างสี่เหลี่ยมออกมาอีกหนึ่งอันนะคะ วาดทับลงไปเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวแล้วก็เลือกไม่มีเส้นกรอบเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราอยากให้รูปไหนนะคะ อยู่ข้างหน้าสุดค่ะ เราก็คลิกขวาที่รูปภาพจากนั้นก็เลือกหัวข้อนำไปไว้หน้าสุดค่ะ แล้วคุณหนูนาก็จะแทรกรูปร่างมาอีกหนึ่งรูปนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวดูตามในคลิปเลย พอแทรกออกมาแล้วเราก็วาดให้เป็นเหมือนตัว L อะค่ะ วาดลงไปแล้วก็เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการเลยค่ะ ต่อมาเราจะเอารูปมาใส่ตรงพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะคะ โดยการที่เราจะแทรกรูปภาพแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คลิกขวาที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกตรงย้ายไปไว้หลังสุดนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแทรกโลโก้โรงเรียนของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปรับลดขนาดนะคะ ให้พอดีกับด้านซ้ายบนนะคะ ที่เราจะวางไว้ เราจะเปลี่ยนรูปโลโก้ของเรานะคะ ให้เป็นวงกลมโดยการเข้าที่ครอบตัดแล้วก็เลือกที่วงกลมค่ะ แล้วก็เลือกเส้นขอบของวงกลมนะคะ เลือกสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือเราจะเพิ่มความหนาของเส้นขอบขึ้นก็ได้นะคะ เข้าไปที่ความหนาแล้วก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการได้เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาแทรกรูปภาพของเรานะคะ ที่อยากให้เป็นรูปหน้าปกค่ะ จากนั้นเราก็ครอบตัดรูปภาพนะคะ ให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วเราก็แทรกกรอบนะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ มาเพื่อเป็นกรอบรูปหน้าปกของเราค่ะ แล้วเราก็ปรับลดเพิ่มขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ลากไปเพื่อวางไว้ตรงมุมที่เราต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ KruNunaก็จะแทรกป้ายชื่อนะคะ จะเป็นป้ายเพื่อที่จะให้เราไว้ใส่ชื่อเรานั่นเองค่ะ เราก็สามารถปรับขนาดแล้วก็ลากไปมาเพื่อที่จะให้อยู่ในมุมที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ตัวหนังสือนะคะ ใส่หัวข้อต่างๆของเล่มรายงานของเราแล้วค่ะ เข้าไปที่แทรกนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อกล่องข้อความค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความต่างๆนะคะ ที่เราอยากพิมพ์ลงไป แต่ว่าวันนี้KruNunaมีข้อความที่เตรียมไว้นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะขออนุญาตคัดลอกนะคะ แล้วก็นำมาวางลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการที่เราจะเลือกฟอนต์ตัวหนังสือแล้วก็ขนาดของเรานะคะ เราก็ชอบอันไหนเราก็เลือกลงไปได้เลยค่ะ พอคุณหนูนาเอาตัวหนังสือมาลงแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ายังไม่พอดี เดี๋ยวจะขออนุญาตเลื่อนปรับตรงสีชมพูด้านบนนิดนึงนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ตัวหนังสือนะคะ คุณนาจะใช้หัวข้อ เอฟเฟกต์ ข้อความนะคะ จะเลือกการเรืองแสงนะคะ คุณนาจะเลือกสีขาวเพื่อให้ข้อความตัวสีดำนี้เด่นขึ้นมาค่ะ การที่เราจะพิมพ์ข้อความเพิ่มนะคะ ในบรรทัดต่อมาคุณนาเลือกวิธีการที่คัดลอกกล่องข้อความเดิม แล้วก็นำข้อความที่เราจะใส่ในบรรทัดต่อไปเนี่ยมาใส่ลงโดยการคลุมดำไปที่ตัวหนังสือ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ตัว เอ นะคะ เพื่อที่จะได้รูปแบบตัวหนังสือที่เหมือนกับ กล่องข้อความเดิมค่ะ สำหรับการที่เราจะเลือกตัวหนังสือมาลงเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะว่าจะเอาไว้มุมไหนขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวเองชอบแล้วก็แล้วแต่จะออกแบบยังไงเลยค่ะ แต่สำหรับของคุณหนูนานี่เหมือนจะวุ่นๆค่ะ <laughs> เพราะว่ายังไม่รู้ว่า จะเอาเท่าไหร่ดี รู้สึกว่ามันใหญ่ไปเดี๋ยวเราลองปรับลดขนาดตัวหนังสือลงมาอีกนิดนึงนะคะ ต่อมาเราก็จะมา แทรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมลงไปตรงพื้นที่ด้านล่างนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใส่ชื่อโรงเรียนแล้วก็สังกัดของเรานะคะ แต่สี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ KruNunaก็จะ ปรับให้มันพอดีอยู่กึ่งกลาง แล้วก็จะเลือกสีขาว จากนั้นนะคะก็จะ เลือกอให้มีความโปร่งใสนิดนึงเพื่อที่จะมองเห็นลายสีชมพูด้านหลังค่ะ จากนั้นเราก็คัดลอกกล่องข้อความมาเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่เราจะได้ ฟอนต์ตัวหนังสือแล้วก็รูปแบบตัวหนังสือที่เหมือนเดิมค่ะ อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่จัดบรรทัดให้สวยงามค่ะ ต่อมาเราจะมาทำปกหลังกันนะคะ โดยการที่เราจะเพิ่มสไลด์ใหม่เข้ามาค่ะ จากนั้นเราก็จะไปแทรกรูปร่างนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเติมสีให้เหมือนกับด้านหน้าปกเลยนะคะ ซึ่งคุณนาใช้สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เราก็ไปคัดลอกนะคะ สีชมพูนะคะ มาจากหน้าปกนะคะ แล้วเราก็จะเอามาไว้หลังปกนะคะ แล้วเราก็เพิ่มกล่องข้อความนะคะ เป็นไอ้รูปตัว L นะคะ เหมือนข้างหน้า แต่อันนี้เราจะใช้ตัวใหญ่หน่อย เราจะมาวางไว้ด้านล่างนะคะ ของหลังปกเราค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ไปแทรกรูปภาพเพื่อที่จะเอามาไว้ตรงที่เป็นปกหลังของเรานะคะ คุณนาก็จะแทรกรูปเดียวกันกับรูปที่เป็นหน้าปกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นรูปอาคารเรียนของโรงเรียนของKruNunaนั่นเองค่ะ เราก็จะปรับขนาดตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากให้ได้เท่าไหร่ขนาดเท่าไหนนะคะ ปรับได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ KruNunaก็จะไปคัดลอกเอาเจ้าตัว L ตัวแรกนะคะ ที่เราวาดไว้นะคะ มาใส่ข้างหลังจะได้เหมือนกันกับข้างหน้านะคะ แต่จะย่อขนาดให้เล็กลงนิดนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเซฟ ให้เราเลือกไปที่ไฟล์ แล้วก็บันทึกเป็นค่ะ แล้วเราก็เลือก Drive ที่เราจะเซฟลงได้เลยค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าเราสามารถเซฟได้หลายแบบเลย ถ้าเราเซฟเป็น พี ดี เอฟ เราก็สามารถปริ้นได้เลย ก็จะไม่เคลื่อน หรือว่าจะเซฟเป็นรูปภาพก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คุณนาจะเลือกเซฟเป็นรูปภาพค่ะ แต่อย่าลืมเซฟไฟล์ powerpoint นี้ไว้ด้วยนะคะ เผื่อเราจะแก้แล้วก็นำไปใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ อ๋อ ลืมบอกไปในการเซฟรูปภาพนะคะ เราต้องเซฟเป็นสไลด์ทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ทั้งปกหน้าแล้วก็ปกหลังนะคะ ออกมาเป็นรูปภาพเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูผลงานของเรากันหน่อย อันนี้จะเป็นปกหน้านะคะ แล้วก็จะมีไฟล์ปกหลังที่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับใครที่กำลังฝึกทำอยู่ KruNuna ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ KruNuna ด้วยค่ะ